ชีวิตชาวสวนครับผม มื้อนี้ได้โอกาสมายามพี่เนาะครับ พี่ชาย เขาเจ้าเฮ็ดสวนอยู่ใน กทม. นะครับ ก็เลยได้มาเบิ่งบรรยากาศเขาเจ้า อันนี้ก็มาเก็บบักบวบ อ้าว เก็บบ่เป็นครับพี่น้อง หักซ้ำ
เด็ดขวน เด็ดขวน
เด็ดขวนเนาะ
เทียบใช่พี่หน่อย
ปาด พุ่น คัก มันกินได้บ่ล่ะพี่น้อยนั่น
ได้
เตี้ย
อ่อนๆ นี่ล่ะ
ปื๊ด มันคือหน่วยใหญ่แท้เหรอ
แก่ถิ่มหลายกิน ได้ก็ถิ่มไม่หนีแล้ว
เอาไปยกคนติดเต้านี่ เต้าติดอยู่นี่ ยกคนก่อน
โอ้ย พี่น้องผมเก็บบ่เป็นนำเพิ่น พุ่นน่ะ ป๋าคือชำนาญแท้ โอ้ คัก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  บักบวบ พุ่นน่ะ อันนี้คือเขาเจ้าบ่เอาแล้วแม่นบ่ป๋า
เอาที่ว่าอะไร ไปเอาเป็นปุ๋ย มันงอมันขายบ่ได้
พี่ชายเอาไปเฮ็ดอิหยังกิน เก็บแกง
ป๋ายามาจากทางพุ่น
เดี๋ยวผมจะเอาถุงมาใส่ พุ่นนะครับ เขาเจ้าบ่เอาแล้ว มันโรยมันล่าแล้ว แต่ว่ามันก็ยังอ่อนๆ อยู่นะครับเนี่ย โอ้ สงสัยสองมือดึง อันนี้ก็มายามมองเลยครับ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา โอ้ ส่วนมากมันเป็นปลาหยังป๋า
ปลานิล
พุ่นน่ะ ติดเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ ติดอยู่ มันติดหลายที่สุดเลย
บรรยากาศชาวสวนครับ ร่มรื่น ได้เราแต้มหนึ่งครับ แต้มใหญ่ป่ะป่าเดี๋ยวผมมึงก่อน โอ้ กำลังแสบเนาะเนี่ยเนาะ
จำดูพอดี โอ้ยจะมันพระ ขั้นแต่ว่า
ปลาธรรมชาติครับบ่ได้เลี้ยง มันอยู่ในร่องสวน
ปลา ตัวใหญ่มันติดแต่ตัวหน่อยตัวดัง
โอ้ยมันนี่คือบ่ติดว่ะ
ได้ ไม่นานกิน
โอ้แต้มที่สองครับ
เฮ้ยบ่ติดเลยว่ะ
อันนี้คือบ่ติดแมันว่าปลา
โอ้คันติดมันหลายๆแฮงเด้
ด่างมันปลาไข่หน่อยโพดปลาตัวใหญ่มันมีอยู่ ก็เอาตะไคร้ใหญ่มาลง ด่างหน่อยก็ติดตัวหน่อยแต่ไปเกิดสติแล้วครับ
เอามันมีตัวใหญ่กว่านี้ติปลาอันพี่ชาย
นี่
ดังที่เนาะ
ก็เอา ด่างใหญ่มาลง
คุณเต้าขี้เดียดมึงเด้
ด่างขาดเป็นติดเตา
โอ้ยติดเตาหน่อยนะครับ
เตาหลายหลายพี่น้อง ด่างตัวหน่อยตัวใหญ่เพราะว่าด่าง8 เส้นเอง มัน10 เส้นจะได้ไงกว่านี้ เดี๋ยวเรียนไปซื้อ10 เส้นมา
เขารู้สึกว่าปลานิล ปีนี้มันสิอ้วนเนาะ
มัน
ปีนั้นที่ผมเห็นหมูปลาใส่ใหม่ๆเนี่ยมันสิจ่อย
เย้บ่ถือเลยว่าหมดนี้
ปลา8 เซนก็ได้แค่นี้ ถ้า10 เซนที่ติดตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันมีอยู่นี่พอมีพอเอาด่างใหญ่มาใส่ คุณได้สำนี
โอ้ยเต่าไหม
สามตัว
โอ้เตาลายตัวเนี่ย
โอ้ยบ่ติดตาเลยงวดนี้
ปลาสามตัวเต่าสองตัว
โอ้ปลาตัวใหญ่อยู่ได้เนี่ย
ตัวใ
สัมภาษณ์นะครับ แม่นหยังมื้อนี้คือติดหน่อยนะครับ
โอ้ มื้อนี้มันน่ะเป็นนั่นผู้กลาง
โอ้ เป็นนำผู้กลาง
ผู้กลางบ่หมาน
ผมก็ว่าจั่งซั่นล่ะ ไปทางไหนล่ะผู้กลาง
พู้นทางในบ้านนี่
โอ้ อันนั้นเขาถนัดเป็นแม่ครัวแม่นบ่ครับ
มาถวายดอกบัวก้อนกลาง
โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะครับเนี่ย อีเต่า เดี๋ยวผมสิปลดเต่าไปปล่อย ลองหาได้โชคได้หมาน นี่ก็ปล่อยเต่าแล้วนะครับ ไป โอ้ แล่นเร็วเว้ย โอ้ ตีลังกาไปแล้ว ไปแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้เนี่ย ไปแม่ หมู่ไปแล้ว ไปเร็วๆ เอา ตีลังกาไป เอา ไปแล้วครับ ไป หม่องนี้มันมีผักมีหญ้าหลาย ส่วนอันนี้ก็ได้มายามรอบมืดเนาะครับ ก็ได้มีแต่โตใหญ่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ หลายๆ ที่เข้ามารับชมกัน ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ